สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ตัวใหม่ของฟรี P100 ของผมนั่นเอง ก็เป็นตัวนี้ ริวชุย เป็นสายพลัง เลือดประมาณนี้ครับ ของที่ใส่มีค้อนพลังชีวิต รองเท้ารถเล่แล้วก็กระเป๋าใช้ skill นะครับ skill แรก เป็นสร้างความเสียหาย 2,600% เพิ่มความแม่นยำ ลดความแม่นยำของศัตรู 20% โจมตีศัตรูให้กระเด็นถอยหลัง ส่วน skill ที่ 2 ก็คือ ฟื้นฟูพลังชีวิตลงในพื้นที่ 25% เพิ่มพลังโจมตี 150% แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 250% เลย ทั้งคู่ก็เป็น 10 วิหมดเลยนะ เดี๋ยว ไปลองทดสอบกันในด่านดีกว่า ก็ด่านที่ผมจะไปทดสอบก็เป็นด่าน 396 จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า ปล่อยออกมาแล้วครับตัวแรก skill แรกเป็น skill ที่ปล่อยโดรนขึ้นไปแล้วก็โจมตีไปข้างหน้านะครับผม เป็นตัวที่หลบไม่เก่งนะครับ ถ้าไม่ใส่เกียร์หลบก็ หลบไม่ได้เลย damage ถือว่านิดเดียวนะครับ ส่วนท่าที่สองเป็นท่าเหมือนเงินปะ เพราะในเรื่องมันก็เกี่ยวกับเงินนั่นแหละ นี่ skill ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าสวยอยู่นะ แต่ผมว่าท่ายิงมันดูแปลกๆว่ะถ้าโจมตีปกติอะ เฮ้ยมันก็กระเด็นถอยหลังนะแต่ มันกระเด็นอะอย่างเงี้ย จึ๊บเนี่ยกระเด็นไปตีเดียวเองเนี่ย ประมาณ10 จุดได้ปะ <laughs> น้อยน้อยไปปะ10 จุด เดี๋ยวไปลงงานจริงกันดีกว่า ไปลง PVP กันดีกว่า ไอตัวที่ผมจะเอาไปเจอก็ นี่ครับผมเซลลี่ทหารไทย เกียร์ที่ ใส่ก็จะประมาณนี้ ปล่อยไปแล้วครับผม ใช้ skill ไปก่อนมันหลบได้แล้วครับผม ฝั่งนู้นก็ตีอย่างเดียวตีปกตินะครับ จรวดโคตรแรงเลยครับ อย่าไปหาเอา PVP เลยครับ มันไม่ดี แต่ถ้าเอาไปเป็นไอตัวไอพวกทีม P100 มันใช้ได้อยู่ มาดูดีกว่าว่ามันจะยืนได้นานหรือเปล่า ผมปล่อยไปแล้วนะยืนหน้านี่เลยเนี่ยโอ้ยโคตรดุอ่ะ แต่โดน skill โคตรง่ายแล้ว เฮ้ยจะแพ้ไม่ได้นะ โอ้โหลงสนามแรกผมทำให้ผมขนลุกได้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย ไปทีมที่2ดีกว่า ปล่อยไปแล้วครับดูนะดูไว้นะครับ ดูไว้ ไอ้ดันได้อยู่แต่ อ้าวตัวกันบินผมไม่มี แล้วเดี๋ยวตบได้อยู่แล้ว คิวอยู่แล้ว ใช่ปะ คิวอยู่แล้ว คิวอยู่แล้ว เกียบจะไม่คิวแล้วแต่แก อ่ะครับ PVP 2รอบ ก็ ผลเป็นไปตามที่คิดครับมันไม่ได้เก่ง มันเอาไว้เป็นทีมที่ไว้ ไต่ด่านที่มันต้องใช้ P100 ในการฟาร์ม ก็ไอตัวนี้ถ้าอยู่ในหมวดหมู่ P100 ผมให้คะแนน 8.5 ถือว่าตัวนี้เก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเอาไปตั้งในทีม P100 นะ แต่ถ้าเอาไปตั้งในทีมไอพวกแบบ ตี PVP ง่ายอย่าไปหาตั้งเลยครับเพราะมัน หนึ่งมันไม่ทะลุอมตะครับผม สอง มันไม่หลบไม่เก่งเลยอะ ส่วนถ้า ใครอยากรู้ว่าหาจากไหนก็หาจาก stage พิเศษนี่แหละครับ แล้วก็ร้านค้ากิวนะถ้าอยากไปซื้อ นี่ครับ ในแต่ละด่านมันจะมีอยู่6ด่านนะครับ6ด่านก็ตีได้5ครั้ง นี่ครับผมว่าซื้อไม่คุ้มนะถ้าจะเก็บก็เก็บเหรียญเอาไปซื้อไอ้พวกแบบ ไอ้หินนี่ดีกว่า เนี่ย เอาคลิปนี้ก็ไว้จบกันแค่นี้นะครับ ถ้าอยากให้รีวิวตัวอะไรอยากให้เล่นเกมอะไร หรืออยากให้ทำอะไรก็ตามพิมพ์ได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมผมไปละ เพราะ